สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook แล้วก็ YouTube ทุกท่านครับผม ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี 36 แรงมานำเสนออีกหนึ่งรายการครับผม คันนี้สภาพพร้อมใช้งานครับ ยางหน้าหลังใช้กันยาวๆครับผม คันนี้รถเครื่องเดิมๆครับ เครื่องไม่เคกไม่ไอครับผม รถไม่เคยตัดท่อนครับ เกียร์ก็ไม่เคยเปิดครับผม ตัวรถสีสันเดิมๆครับ มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าตราช้างผานหลังเป็นผาน 5 ตราช้างครับผม สภาพพร้อมใช้งานครับ เครื่องไม่เคกครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกติหางหลังไม่กระตุกครับ สภาพสวยๆพร้อมใช้งานเลยครับผมคันนี้ครับ ท่านใดสนใจก็แวะมาชมมาทดสอบรถได้ครับผมอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับผม คันนี้จดทะเบียนปี 55 ครับผม ราคาเปิดอยู่ที่ 265,000 บาทครับ 265,000 บาทครับผมต่อรองได้ที่หน้าร้านนิดหน่อยครับผม ท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้ครับ มาไม่ถูกยังไงโทรมาครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ